See you again.
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องโมโตสกิสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับโมโตสกิ Z400 นะครับผม สวัสดีพี่เจ้าของรถกันก่อนครับผมสวัสดีพี่
สวัสดีครับพี่ ครับ
พี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อนิวครับพี่
พี่นิว วันนี้เอา Z400 มานะครับผม เครื่องเดียวกับ Ninja 400
ใช่เครื่องบล็อกเดียวกัน
เป็นบล็อกเดียวกัน แต่ว่าตัวนี้เป็นตัว Naked
ใช่ครับ
ตัวนั้นจะเป็นตัวสปอร์ตทำไมไม่ชอบ Ninja 400 ครับทำไมถึงออก Z400
ผมชอบรถสไตล์รถ naked ครับมันขี่สบายใช้งานในเมืองได้ครับ
อ๋อ นี่เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนขับ Z900
ใช่ครับพี่ขับ Z900
แต่ว่า
ซื้อสด <laughs> มีปัญหาต้องใช้เงินด่วนตอนนั้นครับก็เลยต้องขาย
ซื้อสด ตอนนั้นซื้อสด Z9 ประมาณเท่าไหร่ครับ
หลักสี่ครับพี่ประมาณ 400,000
ประมาณ 4ซื้อสดนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่ามีเรื่องการเงินก็เลย
ใช่ใช่เลยต้องขายก่อนครับ
ขายไป เอาเงินก้อนมา
ใช่
แล้วตอนนี้พี่ก็บอกว่าไปทำงาน
เก็บเงินแล้วก็ซื้อได้ครับซื้อคันนี้เอง
เก็บเงิน ออก Z400 เอง
ใช่ครับ
ปีไหนครับพี่คันนี้
อันนี้โฉมล็อตแรกเลยครับ2019
2019
ล็อตแรกเลย
ล็อตแรก
ใช่ครับไปดูที่โชว์รูมก็ชอบก็เอาเลย
เอาเลยเดี๋ยวผมแล้วไม่ไป Z9 อีกรอบหนึ่ง
โอ้ไม่มีใคร support ครับ
<laughs>
ใช่ใช่
ไม่เหมือนตอนแรกๆนะครับผม
ใช่ใช่ครับ
ช่วงนี้ไม่ใช่ยุคนี้ดีกว่า ทุกคนต้องมี
หาเองครับ
ปัญหาเรื่องเงินกันหมดเนี่ยผมก็เลยเอาเท่าที่ไหวแล้วกัน
ใช่ ครับ ใช่ครับ
การใช้งาน Z400 เป็นไงบ้างครับ
ใช้งานดีนะครับไม่ยังไม่เจอปัญหาจุกจิกอะไรเลย ใช่
ก็คือเป็นรถสเปคเขาเรียกว่ากลางๆ
ใช่ครับ service สบายไม่หนักมาก
ใช่ครับ ถ้าเราเล่นรถกลางๆ เรื่อง service เรื่องเปลี่ยนยาง เปลี่ยนโซ่ สเตอร์ก็จะประหยัดหน่อย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผม อัตรากินน้ำมันไหมครับคันนี้
ตอนแรกเดิมๆมันก็ประหยัดครับประหยัดมากเลยไปบางแสน ก่อนจะมีโควิดนี่ ไปกลับ200ประมาณนั้นใช่ครับไปกลับ
สบายใจสบายตังค์
ใช่ไปกลับ 200
<laughs> แต่เดี๋ยวนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ทำรถมาเยอะมันก็กินมากพี่
ครับผม
เคยไปนครนายกกับเพื่อนเพื่อนหมดไปถังเดียวผมไปสองถังครึ่ง
<laughs> คันนี้ที่บอกเลยว่าภายนอกอาจจะดู เอ้ย ไม่มีอะไรแต่ภายในทำมาเพียบนะครับผมคันนี้ <laughs> หมกนะเขาเรียกว่าหมกคันนี้
ใช่
ทำอะไรบ้างครับภายใน
มีแฟลตกล่อง
แปดกอง
ปากแต่ซิ่ง
ครับ
กองแต่งแล้วก็หัวเทียนแต่งครับพี่
โอ้โห เอาแบบ ปลดความเร็วรถให้ได้เยอะที่สุดคันนี้
ใช่ครับ
วิ่งประมาณเท่าไหร่ครับ top speed
อ่า <laughs> ไม่เคยลองเองครับมีแต่เพื่อนเอาไปลองครับ
ไม่ให้เราเอง ครับ
อยู่ที่ประมาณบนถนนได้20กว่าครับพี่
20
ใช่บน dyno ก็22ประมาณนี้ครับพี่
โอ้ย20นะฮะ Z400 วิ่ง20นะฮะคุณคิดดูเอา
เส้นสุวรรณภูมิเลยเพื่อน
ฝันร้ายนินจาจริงนะครับเจอ Z4 วิ่ง 20เข้าไป
<laughs> โอ้แต่สะบัดเอาเรื่องพี่สั่น
ครับผมเพราะว่า naked วิ่งแรงๆก็
ใช่ครับ
สะบัดเหมือนกันโอ้
แต่ผมไม่เคยลองเองนะเพื่อนเอาไปลอง
เราไปลอง โอเคเรามาดูของแต่งกันแล้วกันครับผมมีอะไรบ้างครับตอนนี้
ชุดหน้าครับพี่ก็มีหลักๆก็กันสะบัดครับพี่ของ RCB แท้ครับ สีทอง
ทองสวยงามเลยนะครับผม
ครับผมแล้วก็
มีขาจับด้วย
ใช่ครับ
ทั้งชุดนี่ประมาณเท่าไหร่ขาจับกับขาสะบัด
ทั้งชุดนี้เป็นร้านของผมขายเองครับพี่ รวมขาจับอยู่ประมาณ 3,500
3,500นะครับมีร้านขายอะไหล่ด้วยนะครับผมโอ้โหวันนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านขายอะไหล่แต่ง
ใช่ ใช่ครับผม ใช่ใช่ครับมีทุกอย่าง
ใคร ต้องการอะไร
มีทุกอย่างที่ต้องการ
อะไรรถรุ่นไหนนะครับลองทักไปหาที่ร้านดูนะครับผม
ใช่ครับเพจ New Big Bike Shop นะครับ
หรือพี่บายช็อปนะครับผมใครสนใจอะไรแต่งแบบงามๆแบบนี้นะฮะ
โอเค
เข้าไปร้านที่เขาได้นะครับผม
ครับผมแล้วก็มี
โอเค
เป็นปั๊มเบรกครับตู้ปลาเบอร์14
RCB
RCB ครับผมแล้วก็
ครับผม
มือคลัตช์ RCB ครับพี่ เป็นยกชุดเดียวกันครับ RCB
RCB ต้องใส่คู่นะครับผมที่เขาใส่คู่เลย
ใช่ครับ เน้น RCB ครับพี่
เป็น RCB
นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นชิวเดิมครับผมของตัว SE ถ้าตัวธรรมดามันจะสั้นประมาณนี้
ครับผม ครับผม
ถ้า SE จะยาวขึ้นมาประมาณนี้
เป็นชิวเดิม
ใช่ครับ
ยังไม่เปลี่ยนชิวนะครับผม Z4 มีชิวแต่งไหมครับ
มีครับพี่แต่มันยังไม่เจอทรงที่แบบถูกใจอ่ะ
ที่ร้านมีขายไหม
มา <laughs> ถ้าอยากได้ก็หาให้ได้ครับ
ที่ร้านยังไม่มี ชิวอาจจะเดิมนะครับแต่สติกเกอร์นี่ตำนานนะฮะ
<laughs>
หายากนะฮะสติกเกอร์นี้
สายบันเทิง
ไม่ใช่ใครก็จะมีได้นะครับบอกเลย
พี่ต้นแปะให้กับมือเลย
โอ้โหสุดๆจริงๆนะฮะ
แล้วก็
วงการบิ๊กไบค์นี่รู้จักกันทุกคนพี่ต้นสายบันเทิง
น็อตทองประมาณนี้ครับพี่
ไล่นับทองแล้วก็มี สติกเกอร์คาร์บอน
ใช่ครับ
หุ้มมาตั้งแต่ตัวข้างถึงตัวคางเลย
ใช่ครับ
เป็นหุ้มคาร์บอน
อันเนี้ยผมทำอ่ะเพราะว่าผมจะลองทำเป็นฟิล์มลอยน้ำเพราะว่าผมจะรับงานฟิล์มลอยน้ำด้วย
ครับ
แต่ทีเนี้ยสภาพแดดยังไม่เป็นใจครับพี่ฝนตกทุกวันเลยแถวนี้ก็เลยยังไม่ได้ทำส่วนบางโคนเนี่ยตอนแรกทำเป็นสีเทาผมก็เนี่ยทำพร้อมรอแล้ว รอลงฟิล์มลอยน้ำแล้วแต่ยังไม่ได้ลงสักที
<laughs> ก็เลยเป็นสีดำ
ก็เลยเป็นสีดำไปก่อนนะพี่
<laughs> แล้วก็ Z4 ช่วงยุคแรกๆนะครับจะให้ sub tank มาด้วย
<laughs>
<laughs>
อันนี้ของทำสวยงามครับพี่ทำเองครับ
เอาโหเป็น sub tank
ตามจริงจะมีสองข้างครับพี่แต่ไปหัดยกล้อครับพี่แล้วมันหลุดหายไปเลยข้างหนึ่ง
ครับ หัดยกล้อ
ข้างนี้ก็หลุดเองครับพี่หลุดไปแล้วแต่เอามาประกอบใหม่ครับพี่ใครสนใจมีทุกรุ่นครับพี่
คันนี้ ไม่ธรรมดาจริงนะครับเจ้าของหัดยกล้อแปลว่าเป็นสายยกล้อนะครับคันนี้
ใช่
ไม่เน้นเร็วแต่เน้นยก
ใช่ใครสนใจก็มีครับทุกรุ่น
โอ้โหมีเหมือนกันนะประมาณเท่าไหร่ครับราคา
คู่ละประมาณ250ครับพี่
เฮ้ย250ได้ซับแท้ง
ครับผม
ไปติดเท่ๆอย่างนี้เลยนะผมมีทุกรุ่น
โอ้โห ครอบโช้คอะไรมีหมดครับ
โอ้โหงานสวยงามนะครับร้านนี้ ก็ใครต้องการของแต่งไปหาดูที่ร้านที่ก็ได้นะครับผมต่อได้เลยครับ
ก็หลักๆก็ต่อไปก็น่าจะเป็นท่อนะพี่
ท่อ
ท่อฟูครับพี่ฟู
ฟู ตรงนี้นะฮะฝนตกบ่อยนะฮะก็จะเป็น
เละครับพี่เละ
สีกาแฟหน่อยนะครับคอท่อแต่เป็นฟู
ฟู
ยาวไปถึงปลาย
system เลยครับ
ปลายเป็นเรียววิน
รีโอวินคาร์บอนครับพี่
นี่ก็ตำนานเหมือนกันครับเรียววินบอกได้เลยว่าราคานี่แรง ประมาณเท่าไหร่ครับเรียววิน
รีโอวินนี่ได้มาครับพี่ไปสับท่อมากับลูกค้าลูกค้าเบื่อ
ครับ
ลูกค้าที่มาซื้อท่อร้านผมก็เขาถอดทิ้งไปเลย ผมก็เลยโอเคผมก็อัดยายแก้วใหม่ใช้เองเลย
อ๋อลูกค้าถอดทิ้ง
ใช่ใช่ ถอดทิ้งไปเลยพี่เขาบอกเขาเบื่อ
เฮ้ย
<laughs> เบื่อรีโอวิน
ลูกค้าระดับไหนครับเนี่ยโอ้โหพี่ผมเบื่อแล้วถอดทิ้งเอ้ย
ใช่เขามาใส่ท่อที่ผมไงแล้วก็เปลี่ยนเลย
เราฟังท่อฟูลเรียววินกันดีกว่า นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนุ่มๆลั่นๆนะฮะเพราะว่าจูนเยอะด้วยเสียงเครื่องก็จะแปลกๆหน่อย
ใช่ครับ
แล้วก็มีกาดท่อด้วยนะครับผมที่ร้านมีขาย
กาดท่อครับ มีครับพี่มี
โอ้โห กาดคอท่อนะฮะเพื่อให้ท่อมันดูเต็มมากขึ้น
ใช่ครับแล้วก็ป้องกันเวลาเราถอยอะพี่
มีชิ้น
ชอบโดนตรงเนี้ย
ประจำเลย
ใช่ครับพี่
ก็จะมีรอยพองๆเหมือน
ใช่
แว้นๆนิดนึง <laughs> จะมีรอยท่อนะครับผมแต่ว่าอันนี้ร้านพี่เขาก็มีเหมือนกัน
ใช่ครับ มีครับ
โอเคครับผม
ท่อฟูลยกเส้นก็มีครับ
ของ Z4 หรือว่าทุกรุ่นครับ
ทุกรุ่นครับพี่มีทุกรุ่น
ทุกรุ่น ยางมีไหมครับยาง
ยางมีเป็นเปอร์เซ็นต์พี่
อ๋อเป็นยางเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับผม
ที่ร้านเปลี่ยนยางให้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับพี่พอดียังไม่มีหน้าร้านยังไม่มีงบกำลังหางบอยู่ครับ
ยางตัวนี้เป็น
เป็น Pirelli Angel City ครับพี่
Pirelli ตัวเขาเรียกว่ายอดฮิตเลยนะครับของ300
ใช่ครับ
400 หรือจะ 500
ใช่เคยใช้ Rosso Sport
เป็นไงบ้างครับ
หมดไวเกินไปครับ
อ๋อแต่ว่าหนึบ
หนึบหนึบมากครับ
แต่ว่ามันหมดไว
หมดไวไปไว
แต่ตัวนี้จะทนหน่อยนะครับผมแล้วก็การใช้งานต่างกันเล็กน้อย
ทนทนครับพี่ทน ผมว่าเยอะอยู่นะ
<laughs> เยอะเลยครับ
เยอะนะครับพี่ตัวนั้นหนึบกว่าเยอะ
ตัวนั้นจะเทสุดขอบตัวนี้ยังไม่สุดนะฮะดูจากการเท
ไม่สุดพี่ไม่สุดเลยได้แค่นี้เอง
ตัวนี้มันจะไปหมดพวกเรื่องตรงกลางเพราะว่าเขาจะดีดคลัตช์
<laughs>
แล้วยาง <laughs> มันจะดีดแล้วมันจะหมดตรงกลางไว
กินใช่ตรงกลางเริ่มแบนแล้วพี่
เพราะดีดคลัตช์บ่อยนะครับผมซีลโช้คนี่เคยรั่วบ้างไหมครับ
ใช่ครับ รั่วครับดูรอยได้เลยพี่โช้คหน้าซ้ายรั่วอยู่ครับ
ยังรั่วอยู่
นี่มันจะเป็นคราบน้ำมันอยู่พี่ เนี่ย
อ๋อ
รั่วครับ
จริงโจ๊กรั่วนี่ไม่ได้ลงหลุมนะฮะยกล้อ
<laughs> ลงแรงครับพี่
ยกล้อ
ใช่ครับ
ยกล้อนะครับผมโอเค
แล้วก็เป็นพวกท้ายสั้นธรรมดาครับพี่ท้ายสั้นธรรมดา
ท้ายสั้นนะฮะท้ายสั้นที่ร้านนี้ครับ
มีครับผมมีทุกรุ่นทุกแบบทุกราคา
เป็นของค่ายไหนครับท้ายสั้น
มีทุกค่ายเลยพี่ ตั้งแต่300ยันพัน up ก็มี
อยู่มาเท่าไหร่ครับท้ายสั้น
ท้ายสั้น390ถึงพัน up ครับ
มีตาแมวด้วยไหมครับหรือว่าต้องซื้อแยก
ตาแมวมีแถมให้ครับ
เฮ้ยซื้อท้ายสั้นได้ตาแมวนะครับเป็นของ
ใช่ครับเลือกได้ว่าจะเอาสีส้มหรือสีฟ้า
ที่คู่กันยังไงก็ต้องใส่อยู่แล้วนะครับผม
ใช่ใช่ครับ มีสีส้มกับสีฟ้า
ลองดูนะฮะ อันนี้เป็น
อันนี้ผมใส่สีฟ้า
สีฟ้านะครับผมกันน้ำไหมครับ
กันครับพี่กันกันกัน
ไฟตาแมว กันน้ำสบายๆนะครับผมแต่ว่า
ครับพี่
ด้วยแรงการกระชากหรือว่าดีดคลัตช์นะฮะ
<laughs> ป้ายไม่รู้
<laughs> ทะเบียนไปแล้วนะฮะแล้วก็หาไม่เจอแล้วต้องเบิกใหม่นะครับผมแต่ว่า
ใช่ครับผม แล้วก็มีเป็นพวก Spool แต่งเล็กๆน้อยๆครับพี่
Spool ยกนะครับเวลา service
ครับเอาไว้ service ใช่
ก็จะง่ายหน่อยแล้วก็มี จุกลม
จุกลมครับแถมมากับยาง
เป็นจุกลมแต่งนะครับผม เวลาสูบลมก็จะง่ายนะครับเพราะว่าปกติมันออกตรงเนี้ย
ง่าย ใช่ครับ
สายมันงอไม่ได้
ใช่ครับ
มันแข็งแต่นี่เป็นงอมาให้แล้วนะครับผม
ใช่ครับ
โอเคอกครับเหมือนจะ
อก
ข้ามอกมา
มัน แถมมากับตัว SE ครับพี่ ใช่ครับ เป็นอกเดิมเลยกับถ้า400 SE ครับ
แต่ว่าเหมือนจะทำสีไหมครับหรือว่าสีเดิม
สีเดิมครับพี่
โหเงาวับ
ขายเคลือบเงาเหมือนกันครับพี่
โอ้มีน้ำยาเคลือบเงาด้วย
เป็นแบรนด์ตัวเองครับพี่
โอ้โหสุดยอดแบรนด์ตัวเองนี่ทำยังไงครับน้ำยาเคลือบเงา
ใช่ครับพี่ เอ้ยมันเป็นสูตรครับพี่
อ๋อ
<laughs> มันเป็นสูตรครับแต่
มันคือความลับ
สนใจติดต่อได้ครับ มาจากช่องนี้เดี๋ยวผมมีราคาพิเศษให้
นี่มีโปรโมชั่นมาช่องโมโตสกิ
ใช่ ใช่ครับ
นะครับผมไปขอร้านพี่เขาได้นะครับผมเขาจะมีเปอร์เซ็นต์พิเศษให้
ได้ครับ ใช่ครับ ส่วนลดพิเศษให้เลย
เป็น น้ำยาเคลือบเงาสูตรของทางร้านพี่เขานะครับผม
ใช่ครับ
ลองไปหาดูมีปีกด้วย
มีปีกครับผม
แต่ผมว่าปีกมันน่าจะมีปัญหากับการยกล้ออยู่นะมันน่าจะดึงแบบไม่ให้หน้าลอยอ่ะมีปัญหาไหมครับ
<laughs> ไม่มีครับพี่ไม่มีไม่มี
ไม่มีแต่ว่าติดเพื่อความ
เอาสวยงามครับตอน
สวยงาม สวยงาม
อันนี้เป็นโฉมแรกของทางร้านครับที่นำมาขาย ตอนนี้มีโฉมใหม่เป็นคาร์บอนแล้วครับ
อ๋อ
เป็นแบบปีกของตัว V4 ครับพี่ เริ่มเอามาทยอยขายแล้วขายดีครับพี่
เป็นคาร์บอนด้านคาร์บอนเงา
มีครับด้านเงา Kevlar มีตามงบให้เลยครับ
มีหมดเลย
ครับพี่
นะครับผมวันนี้เราไม่ได้มาถ่ายรถนะวันนี้เรามาขายของ
<laughs> ขายของครับ
ฝากร้านแปะไว้ตรงนี้เลยนะครับผมสบายมากครับช่องผม
ได้ครับ
อะไรก็ได้ครับสบายๆนะครับผมแล้วก็ เรื่องราคาเดี๋ยวนี้เป็นไงบ้างครับ
คัน
Z4
ราคามือหนึ่งอยู่ประมาณ190,000ครับพี่ 180,000 190,000นะผมจำไม่ค่อยได้
190,000 ครับผม
พี่
ก็จะต่างจากนินจา
ใช่นินจาจะแพงกว่าครับพี่
จะแพงกว่าเพราะว่าทรงจะเป็นสปอร์ต full fairing แต่ตัวนี้จะเป็นเปลือยนะครับผมเรื่องปัญหาการขับขี่มีไหมครับตั้งแต่ออกรถมา
ตรงสปอร์ต ใช่ ไม่มีครับพี่ไม่เคยเจอปัญหาเลย
แล้วก็ของแต่งอีกอย่างหนึ่งก็คือลวดขึงนะฮะ <laughs> ลวดขึงท่อเป็นไงบ้าง
ก็คือครับ เซนเซอร์ O2 ครับผมเห็นเขาบอกว่ามันชอบแบบน็อตหลวมเองครับพี่มันหลวม
ครับผม ผมว่าคลิปนี้ผมพลาดตรงแบบมารีวิวรถน่าจะเป็นคลิปสอนยกล้อมากกว่าเจ้าของรถขนาดนี้นะครับผมแต่ผมก็
<laughs> ครับพี่
มีนิดหน่อยบ้างนะครับแต่ว่าไม่บ่อยเพราะว่าก็เสียวๆซีลโช้คเหมือนกัน
มีบ้าง ใช่ครับตอนนี้เลิกแล้วครับเลิกแล้ว
<laughs> เลิกแล้ว
เลิกตั้งแต่ซีลโช้คหน้ารั่วครับพี่ไม่เอาเลย
มีแนะนำการยกล้อแบบขั้นตอนง่ายๆหน่อยครับ
ผมว่าอย่างแรกเลยต้อง อยู่ที่ใจก่อนครับ
ยืนกับนั่งอันไหนยกง่ายกว่า
ผมส่วนตัวผมว่านั่งนะตอนแรกๆใช่ครับนั่ง
นั่งปกติใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อยู่ท่าปกติเลย
อยู่ก็เราก็เอาตูดขยับมาติด
ครับ
แล้วก็ดีดคลัตช์ขึ้นครับ
ดีดคลัตช์ขึ้น
ใช่ตอนแรกดีดก็
คนอาจจะงงว่าดีดคลัตช์
มันต้องใช้ความรู้สึก
ดีดยังไง
<laughs>
ดีดคลัตช์ดีดยังไงไม่เข้าใจ
บางคนจะดีดนิ้วดิงสองนิ้วครับแต่ผมประมาณนิ้วเดียวก็ปล่อยไปเลย
ดีดก็คือวิธีการกำแล้วก็ปล่อยไปเลยเพื่อให้แบบคลัตช์มันกระตุก
ดีดใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ล้อมันจะลอยก็
แต่ตอนนี้ถ้าจะเอายกจริงๆมันไม่ต้องดีดคลัตช์ก็ได้พี่เป็นเพราะทำเยอะมั้งหรือเปล่า
เปิดก็ลอยเลยครับ
เปิดลอยพี่เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งเปิดลอยได้อยู่พี่แต่ต้องกระแทกช่วยนิดนึง
เฮ้ย ก็ ได้ใจสายยกเลยนะครับผม
แต่ต้องกระแทกกระแทกยก
ถ้าเกิด Z4 นี่ปกติซีซีน้อยๆเนี่ยเราต้องกระชากแต่ Z4 แค่ดีดคลัตช์ก็ขึ้นแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ครับพี่ดีดคลัตช์กระแทกขึ้น
ก็คือกระแทกมาถึงแบบขย่มหน้า
ใช่ใช่
แล้วก็ ดึง
ใช่ครับผม
จังหวะดึงได้จังหวะแล้วก็เลี้ยงคันเร่ง
ใช่ครับ
จังหวะยกอาจจะไม่ยากแต่จังหวะเลี้ยงอ่ะมันจะยาก
ใช่ครับพี่เลี้ยงยาก
ยิ่งยก แรกๆมันจะเหวอ
เหวอครับยกครั้งแรกผมลอยสูงจนเหวอ
เหวอมันก็ลงมาแรง
แล้วรอบสองก็ยกปุ๊บขาหลุดเลยออกจากข้างอ่ะเกือบเป็นเหมือนกันพี่
ก็ถามว่าอันตรายไหมก็อันตรายแต่ว่าอยู่ที่เราฝึกฝนนะครับผม
อันตรายครับพี่ ใช่ใช่
ในพรุ่งนี้ก็
ยกในที่ปิดดีกว่าครับ
<laughs> ที่ปิดนะครับผมละเอียดอ่อนเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับผมอ่ะก็อยากจะให้ แนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยากจะยกล้อนะครับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> แนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยากจะ
อยากเล่น400ใช่ไหม
ใช่ครับอยากจะมาขับบิ๊กไบค์หรือว่า Z4 นะครับช่วยแนะนำนิดหน่อย
ผมว่าถ้าลังเลนะระหว่าง400กับ Ninja 400กับ Z 400เนี่ย ถ้าส่วนตัวชอบแนวไหนอะต้องดูครับพี่ Ninja 400เนี่ยได้แบบหล่อเท่แน่นอนสปอร์ตแต่ถ้า
ครับ
naked ก็จะเหนื่อยหน่อย แต่มันก็ feeling การขับขี่ดีอยู่ดีครับพี่ไม่มีปัญหาใช่ครับพี่
สบายกว่า Z4 จะหมอบๆหน่อย
ใช่ครับ
แล้วก็จะให้ฝากช่องทางการติดตามแล้วก็ฝากร้านนิดนึงครับผม
ฝากร้านนิดนึง เป็นเพจนะครับ New Big Bike Shop นะครับ
มีบิ๊กไบค์ช็อปนะครับอย่าลืม
มีอะไรแต่งทุกอย่างที่อยากได้ครับทักมาได้เลย
เหมือนที่รีวิวไปในคลิปนะครับมีนี่มีนั่นมีนี่นะครับผม
ใช่ครับ มีทุกอย่างครับทุกรุ่น
แล้วก็มีอนาคตเปิดคอร์สการสอนยกล้อ <laughs> ไม่มี
<laughs> ยังครับพี่
ยังก็
อนาคตน่าจะเปิด car care อยู่ครับพี่
อ๋อล้างรถนะครับผมเพราะว่ามีน้ำยาขัดเงาแล้วครับที่ร้าน
ใช่ครับแล้วก็ ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ Facebook ส่วนตัวครับพี่
Facebook ส่วนตัวสหัสวัฒน์ศรีสุวรรณครับภาษาอังกฤษ
ครับผม
โอเคครับ
ใครอยากไปเจอพี่เขาหรือว่าอยากไปขับอยู่ที่ไหนครับขับแถวไหนพี่
ขับบ้านผมอยู่กิ่งแก้วครับพี่ขับทุกวันก็น่าจะเป็น กิ่งแก้วไปบางนาไปศรีนครินทร์ ไป
ก็จะอยู่ละแวกเส้นบางนา
ใช่ใช่ครับละแวกบางนาแล้วก็สุวรรณภูมิเนี่ยทุกเย็นประมาณนี้
ใครเจอพี่เขาก็ทักพี่เขาได้
ทักได้ครับพี่ทักได้
นะครับผม ส่วนวันนี้ก็อยากจะฝากเพียงแค่นี้ครับพี่สวัสดีครับผม
ครับผมครับผมสวัสดีครับ